ต่อไปกับคลิปนี้ก็มันหิวอ่ะตัวเอง ตายเป็นตายความหิวไม่เคยปราณีใคร สุดจะกล้ำจะกลืน มาดูกันต่อครับ คลิปนี้แวบเดียวเอง เป็นเหมือนกันทั่วโลกของสวยๆงามๆห้ามดูต่อหน้าเมีย เรียบร้อยรู้ผลทันที คลิปต่อไปกับหน้าต่างมีหูประตูมีเมีย จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังครับ อันนี้นับว่ายังโชคดีครับที่ไม่มีมีดและไม้เป็นของแถม ต่อไปกับคลิปนี้ความแตกต่างเทคโนโลยีไม่มีวันหยุดนิ่งมีแต่จะพัฒนาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหน้าที่เราคือจะต้องตามมันให้ทันไม่เช่นนั้นมันก็จะกลายเป็นพวกล้าหลังไม่ทันโลกทุกอย่างมันสะดวกสบายไปหมดเป็นการพัฒนาเพื่อสนองความต้องการของเราโดยอัตโนมัติเห็นไหมล่ะว่ามันสะดวกสบายแค่ไหนแค่คิดมันก็ทำให้เราหมด สบายสบายเราต้องตามให้ทันครับ <laughs> ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเช่นนี้ <laughs> คลิปต่อไปครับลำไม่ล่ะ <laughs> ลำบึกเลยน่าเกรงขาม <laughs> มันเหลือกินเหลือใช้ไฟดับ <laughs> จักไม่แน่ใจ ไม่นะดับอีก หมดกัน ความจริงปรากฏแล้วพวกเดียวกันเพื่อนสาว ต่อไปครับคลิปนี้ความคิดดี สร้างสรรค์ ต่อไปน่าจะได้เป็นประธานบริษัท มาดูกันต่อครับคลิปนี้จอบให้ใช้กำลัง <laughs> มามาที่รักมาทำหน้าที่บอกว่าให้มา <laughs> อย่านะอย่าอย่าหือ <laughs> คลิปต่อไปครับก็ของมันไม่เคย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี <laughs> คนรูปหล่อมันต้องมีมาดจะทำสุ่มสี่สุ่มห้าตามอารมณ์ไม่ได้ต้องให้เกียรติเจ้าสาวด้วย <laughs> เขาหอมแก้มกันยังไงวะเนี่ย ต่อไปครับ คลิปนี้เจ็บไหม เป็นอะไรมากไหมเนี่ย นัดเจอกันพอดี เป้าหมายพัง มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ช่วยแน่นะ มา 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 มาจะช่วยแบก จะได้ไม่ลำบากเดิน เรียบร้อย น่าจะลำบากกว่าเดิม คนมันจะซวย มันก็ย่อมซวยแล้วซวยอีก ใช่เลยครับ คลิปต่อไป คนมันจะซวย มันก็ซวยซ้ำซวยซ้อน นี่คือตัวอย่าง ป๊าบเข้าให้แล้ว ซวยแรก เล่นเอามึน ทรงตัวไม่ติด โทษทีครับจารย์ ขอโทษอย่างแรง ไม่มีเจตนา ไม่น่าเลย มันไม่จบแค่นั้น <laughs> ป๊าบเข้าไปอีกครั้ง เขาเรียกว่าซวยซ้ำสอง อะไรกันนักหนาเนี่ย จะว่าไม่แกล้ง มันก็เหมือนแกล้ง โดนแล้วโดนอีก คิดว่ามันจะจบ แต่มันยังไม่จบอีก ป๊าบเข้าไปอีกหนึ่งป๊าบ เขาเรียกว่าซวยซ้ำสาม ก้าวเท้าผิด ชีวิตก็เลยต้องโดนไปหลายป๊าบ ด้วยประการฉะนี้แหละ